สวัสดีครับ มื้อนี้มาฟังแนวทางเด็ดๆ จากเจ๊วรรณนะครับผม เพิ่นใส่ตัวใดครับผม ไปฟังจากช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อพี่น้อง FC ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง FC ครับผม ไปฟังกันครับผม
อ้ายเอ้ย อยากไป
เขาสร้างครอบครัวด้วยกัน เขานั้นก็เพียงส่วนเกิน สิ่งที่เขาให้ได้รับและได้เผชิญ ส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัว
อันนี้แม่นบทเพลงเพื่อชีวิต เพื่อชีวิตไผชีวิตมัน <laughs> ส่วนเกินหัวใจนะคะ ค่ะ เป็นเพลงซาซาซึ้งซึ้งกินใจ สำหรับผู้บางคนนะคะ อาจจะมีชีวิตแบบบทเพลงเพลงนี้นะคะ
เจ็บนี้สิจำ แต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจ ฮู้ว่าเขามีเจ้าของ เราต้องหลงผิด มีสิทธิ์แค่ตัวสำรอง ผัวเป็นลูกสอง เราต้องเจ็บตัวทำใจ ถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่น เขาสร้างครอบครัวด้วยกัน เขานั้นก็เพียงส่วนเกิน สิ่งที่เขาให้ได้รับและได้เผชิญ ส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัว
เอาเอกมาเอก วัน มาโชว์เบอร์โทรน้องให้เด้อ เบอร์โทร สิเป็นเบอร์วันหรือว่าเบอร์เอนะ ค่ะ เอา มื้อนี้แม่ครูขอฝากไว้เด้อค่ะเด้อ เอาไปนอนคิดนอนเสี่ยงเบิ่ง 370 พร้อมทั้ง 90 ตัวเก่านั่นแหละค่ะ บ่หนีไปไสดอก กลัวค้านเสียค่าน้ำมันรถ เราว่าวนๆ เวียนๆ อยู่เรามื้อนี้ล่ะ อยู่บริเวณบ้านเลขที่กับรถนี่ล่ะเราว่า เอาได้ก็ได้แม่นว่า นั่นน่ะเบอร์โทรของน้องหญิงกับของวันก็ได้เด้อค่ะเด้อ
โอ้โห ตัวค่ะเนาะ เอฟซีถามมา คือทะเบียนรถคันนี้ 0509 ก็คือมันซื้อไว้แล้ว ก็คือ 0990 นี่คือซื้อไว้แต่ต่องวดแล้วค่ะ จับลอตเตอรี่จับมาแล้ว แต่ต่องวดเลย นี่แหละค่ะ เลข 90 กับ 70 น่ะซื้อไว้แล้วค่ะ อีกอันตัวหนึ่งในความฝันก็คือ 557 เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นฉีก 22 ออก เพราะว่าความฝันว่านี่มี 22557 เพิ่น ปู่เพิ่นผู้ใดบ่รู้ค่ะ เพิ่นฉีก 22 ออก แต่ว่าเพิ่นบ่รู้ว่าเอาไปไว้ไสนะ แต่รู้ว่าเพิ่นขีดเส้นมาให้คือ 557
557
ค่ะ แล้วมาฝันมื้อนั้น ฝันว่าอ้ายมหาเฮงมาบอกเลข ถือมีดมาค่ะ สิย่านมาแทงเนาะ ว่าจะเลยแทงก่อนค่ะ แทงเขาด้วยค่ะ แทงเขาอยู่ ได้ตั้งหลายแผลค่ะ บ่รู้ว่าจักแผลค่ะ แต่ว่า
แต่ว่าแสดงว่าแทงถืกแม่นบ่วัน
แสดงว่าเลขที่แทงไปถืกแล้วค่ะ
แทงถืก
ค่ะ แทงถืก เขาแล้วเนาะค่ะ แม่ครูเนาะ
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวว่าอ้ายมาหาให้ว่าอย่าเฝ้า มาบอกเลขก็นี่ โตได้ละอ้ายนั่น ปู่บอกว่าให้ไปซื้อ 70 ค่ะ 70 เลยบอกแม่ครูฟังในความฝัน แม่ครูเลยบอกว่า เก้าว่าซั่น เก้ายังล่ะบัดนี้
มาตรงกันเด้ล่ะ มาตรงกันกับมื้อนี้ เพราะว่าแม่ครูขึ้นมาไหว้ปู่ ปู่มันใกล้มื้อใกล้เว็นแล้ว ก็อย่าให้ลูกหลานมันเสียเงินหลาย คันแม่นก็ว่าแม่น บ่แม่นก็สิได้เซาซื้อหั้นดอก แต่ว่าเซาบ่ได้ดอก เพราะว่าผู้ข้าซื้อไว้หมดแล้วปู่เนาะ จั่งใดก็เตะใส่อันโตได้ซื้อหลายๆ จั่งซั้น ลาวว่า ลาวบ่ว่านำเฮาเด้บาด ลาวว่า แม่ครูว่าแม่นว่า 572 แต่ว่าปู่เพิ่นว่า 370 ว่าซั่น
ครับผม
370 เนาะค่ะ 370 พร้อมทั้ง 90
572 ได้หลาย
นั่นล่ะ 572 แม่ครูก็ซื้อไว้คือกัน ผู้ลางคนว่าเพิ่นทุนน้อยเนาะ ทุนน้อยเพิ่นว่าอยากได้โตเดียวโคโลนี่แม่ แม่ครูว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดสิได้ แม่ครูก็อยากได้จั่งซั้นคือกัน
572 อันของอันโตข้างหน้าว่าน่ะ มันบ่มั่นใจว่าเป็น 5 หรือเป็น 2 ที่มันบอกเนาะค่ะเนาะ ต่องวดเป็น 257 นี่ล่ะ เพราะว่า
นั่นล่ะได้ซื้อไว้แล้วเนาะวันเนาะ 57 58 คือเลขแม่สมพรนั่นล่ะ กับของวันฝันมันตรงกัน
ท้ายรถเนาะ
ท้ายรถ ท้ายรถ 558 แล้วของแม่สมพร 558 วันฝันได้แต่ต่องวด 557 อันนี้ก็สมควรพิจารณาจักเล็กจักน้อยแม่นบ่ล่ะ แม่นจั่งใดบ่พิจารณาก็ได้เอาไว้แล้วนะ <laughs> เพียงแต่ว่ามื้อวันที่ 16 เฮาสิซ้ำตัวใดจั่งซั้นนะ เนาะ นั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะขอเพิ่งพาบารมีปู่นี่ล่ะ ก็จั่งว่าแนวของหมู่นี้แนวของมองบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ แนวของเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเฮาก็พิจารณาเบิ่งทางช่องยูทูบเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็คือ มหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนซื่น พร้อมทั้งเจี๊ยบ 165 Channel พร้อมกับเจ๊แตงโมพารวย ยิ้มพารวย เสี่ยเอกพารวย กับเจ๊วรรณเนาะค่ะ สวัยบ่ทันปรากฏโตเลย จะไปเสียไปทางใดกับดาพารวย ฝนพารวย เดี๋ยวนี้บ่ทันโผล่อยู่ <laughs> สงสัยไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง พอได้ค่าเลขแล้วว่า พอได้ค่าไข่มดแดงเน่า <laughs> เอาพิจารณาเบิ่งเด้อ ช่วงนี้กำลังเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้อีพ่ออีแม่สู่ผู้สู่คนอยู่ทางบ้านทางไกลทางไกลเนาะแม่เนาะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อ สู่ผู้สู่คน เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนำเนาะค่ะเนาะ สิเป็นเสื้อผ้าที่แม่ครูใส่กับของ FC เนาะค่ะ เพิ่นร่วมแรงร่วมใจกัน เพิ่นฝากมาร่วมบุญนำ อยากตัดให้แม่ครูใส่งามๆ ให้ปู่ใส่งามๆ สิเป็นมีแต่ผ้าไหมเนาะค่ะ เป็นผ้าไหมผ้าฝ้าย พร้อมทั้งผ้าสไบ นี่ล่ะค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมถวาย และแม่ครูก็พาเฮ็ดพาสร้างทางวัดว่าทางวาเนาะค่ะ พญาอนันตนาคราชสุโกธนาคราช พญานาคใหญ่สององค์เนาะค่ะ ก็สิเป็นผลสำเร็จในวันที่ บ่ 15 กับ 16 เนาะค่ะ บ่ 15 กับ 16 15 พฤศจิกายน หรือว่า 16 พฤศจิกายน และแม่ครูก็แจ้งไว้เนาะค่ะ คือวันที่ 9 ธันวาเด้อค่ะ 9 ธันวาครบรอบเนาะค่ะ ครบรอบที่องค์ปู่ชีปะขาว ที่แม่ครูอัญเชิญเพิ่นขึ้นมาเนาะค่ะ อัญเชิญที่หอปู่ชีปะขาวนี่แหละค่ะ ก็ได้เขียนชื่อไว้หอปู่ชีปะขาว เลขที่ 998 เด้อค่ะ อย่าลืมเลขที่ 998 คือวันที่ 9 เด้อค่ะ ครบรอบปีค่ะ 9 ธันวา พ.ศ. 2563 ค่ะ ครบรอบปี และแม่ครูก็สิมีพิธีรำบวงสรวงไหว้ครูเนาะค่ะ เป็นวันใหญ่สำหรับที่แม่ครูได้อัญเชิญปู่ชีปะขาวมาขึ้นหอขึ้นโฮงเนาะค่ะ ครบรอบพอดี นี่ล่ะ บางเทื่อบางทีผู้ใดสิเป็นผู้โชคดี พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า 998 อาจสิเป็นงวดนี้ หรือว่าอาจสิเป็นวันที่ 1 ก็บ่แน่ เพราะว่ามันสิครบรอบปีแล้วเนาะค่ะ ของปู่ของเฮา แต่ว่าออกยากยาก 98 นำทุกงวด แม่นบ่เจี๊ยบ <laughs> แม่นออกบ่ออกก็ซื้อถิ่มไว้คือเก่า นี่ล่ะคือเลขสิริมงคลปู่ว่าค่ะ เอา บัดนี้มาฟังอีกจักสี่ผลงานก่อนลำเนาะค่ะ เป็นแปดก่อนเลยบาดนี้ เอา เจดีย์
หยิบจอกสุรา เดินไปหน้าและไปหลัง เมื่อนี้ชีวิตพัง บ่เหลือหยังให้อุ่นใจ ชีวิตห่างๆ ของแม่ฮ้างมันแก่กายวัย ไม่มีคนสนใจ ชีวิตของเราผัวก็ลอยหนี แม่ฮ้างมักเมาเนาะค่ะ ชีวิตดีๆ ข้อยอยากมีนำบ้าน ผัวด่าประจานอยู่ทุกวันทุกวี่ หัวใจเอ๋ยเคยเป็นแม่บ้านแสนดี ฮู้บ่น้อบ่เคยไปพุ้นไปพี้ แต่มาบัดนี้ผัวว่าบ่ดีจักอย่าง ชีวิตห่างๆ ของแม่ฮ้างสำเภา ผู้ใดสิเว้าว่าข้อยเมาแต่ตัว บ่มีไผดอก เกิดมาอยากซัว แต่ผัวนี่ตีมันมีแต่มักมั่ว ข้อยเลยปวดหัวจำต้องยอมทิ้งไป เอาบ่น้อเอาแม่ฮ้างจักข้อย บ่มีจอบลอย มีตั้งแต่มักเมา ชีวิตห่างๆ มีแต่ทางบ่เศร้า จนต้องดื่มเหล้าให้มันหายเศร้าใจ ผู้ใดสิว่า ผู้ใดสิเว้า แม่ฮ้างมักเมาเฒ่ากะบ่เจียมตัว ข้อยบ่เอาดอก โอ้ย เศร้าเว้าเรื่องผัว ถึงข้อยกินเหล้าก็มีความเศร้าส่วนตัว บ่เคยมักมั่วแต่ผัวมาพา มื้อนี้ขอเมา สิเศร้าเว้าเรื่องผัว อย่ามาอวดอัวเรื่องส่วนตัวของฉัน ถ้าบ่ได้ดีก็บ่อยากมีคือกัน แต่เอาผัวเขาข้อยก็บ่เอาคือกัน แต่ได้ผัวเฒ่าข้อยก็บ่เอาคือกัน ถ้าได้ผัวกำนันสิพิจารณาดู ถ้าได้ผัวกำนันเมาหน้าตาลบ่ย้านไผ มาเด้อ ผู้ใดสิเอาทิปมาให้มาเด้อ มาได้ละเฮ็ดว่าได้ เอาให้โชคให้หมานให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อ พวกเสี่ยเอก เอาบ่น้อเอาแม่ฮ้างจักข้อย บ่มีจอบลอย มีตั้งแต่มักเมา ชีวิต
มีแต่ความบ่เศร้า จนต้องดื่มเหล้าให้มันหายเศร้าใจ ผู้ใดสิว่า ผู้ใดสิเว้า แม่ฮ้างมักเมา เจ้าก็บ่เจียมตัว ข้อยบ่เอาดอก โอ้ย เศร้าเว้าเรื่องผัว ถึงข้อยกินเหล้าก็มีความเศร้าส่วนตัว บ่เคยมักมั่วแต่ผัวมา เมื่อนี้ขอเว้า สิเศร้าเว้าเรื่องผัว อย่ามากวนผัวเรื่องส่วนตัวของฉัน ถ้าบ่ได้ดีก็บ่อยากมีคือกัน แต่เอาผัวเขาข้อยก็บ่เอาคือกัน แต่ได้ผัวเฒ่าข้อยก็บ่เอาคือกัน ถ้าได้ผัวกำนันสิพิจารณาดู ถ้าได้ผัวกำนันเมานานบ่ย้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ